มีช่วงอะไรทุกคนนะ มีช่วง โลก็จะโร FC เฮิง ว้าว โอ้
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม บังเอียดเซียนว่าว บอกเลยไม่มีใครเหลือคำบรรยายนอกจากบังเอียดหล่อมากสวยซึ่งคลิปนี้บังเอียดจะมาสอนน้องๆทำว่าวจุฬาจากก้านมะพร้าวซึ่งหลายคนขอกันเข้ามาเยอะจัดทุกคนบอกว่าบังเอียดสอนทำว่าวจุฬาทีกับก้านมะพร้าว EP ที่แล้วบังเอียดทำสอนทำว่าวนกกับก้านมะพร้าวเห็นไหมหมุนมันไปพัดฮะ ที่บังเอียดทำให้หมุนมันคือแบบบังเอียดจะคิดสูตรใหม่ๆให้น้องๆเอาไปเล่นกันแบบสนุกๆนะถ้าบังเอียดทำให้ขึ้นแบบ ขึ้นดีๆคือมันไม่น่าดูน้องก็จะไม่แบบพอโยนปั๊บ มันไม่น่าดูทุกคนพอโยนปั๊บหมุนปิ้วปิ้วปิ้วทีนี้บังเอียดก็แก้ไขให้น้องๆดูโดยการถอดกางเกงทุยไม่ใช่ทุกคนคือการแก้ไขก็คือแต่งเชือกอกสายอกนะครับถ้าหมุนซ้ายเราก็แต่งให้ข้างซ้ายสั้นถ้าหมุนขวาเราแต่งให้ข้างขวาสั้นแต่บังเอียดจะแรงมากทำไมบังเอียดไปหาก้านพร้าวแล้วมาทำว่าวจุฬามาบ้านพร้าวน้องดูดีกว่าเมื่อพอมันแล้วไปอยู่ที่ต้นพร้าวทุกคนมา เดี๋ยวบังเอียดจะพาน้องๆไปอยู่ที่ต้นพร้าวนะฮึบ ถึงแล้วทุกคนก้านพร้าวก็อยู่ก้านล่าง ที่แรกบังเอียดจะว่าจะเอาอันสดๆที่อยู่ข้างบนนู้นนะ อันสดๆนะ แต่บังเอียดไม่ชอบอันที่สดมันทำพอได้เราเอาอันแห้งดีกว่าทุกคนนะ เพราะมันทำง่ายกว่าอันสดคือแบบมันสดแรงนะเข้าใจไหมทุกคนไป เดี๋ยวบังเอียดขออนุญาตตัดแป๊บเดียวมา แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวจริงนะ บังเอียดจะใช้ความเร็วแบบเดอะแควตนะ ได้แล้วน้องๆตัดเร็วไหมตัดเร็วครั้นั้นเราดูดีดตัวกลับไปที่บ้านหมากันเรา แป๊บนึงทุกคน ไปอยู่ที่บ้านหมากัน ถึงแล้วทุกคนเร็วไหมบอกแล้วมึงจะโหดทุกคน มา
<laughs>
นอนๆเดี๋ยวมึงจะมาทำว่าวจุฬาจากก้านมะพร้าวให้นอนๆอะไรกันฮ่าใครที่ฝึกทำก็ทำตามมึงเห็นไปได้เลยนะมึงเห็นจะทำแบบรวดเร็วแม่น้องๆเลยฮะ ทีนี้ก็
ยำละจริงยำละจริง
ไปกันเลย เราเลือกไม้มา
มันปัดยังวะ
3 คู่นะ ว่าวจุฬา3 คู่เนี่ย
เห็นละเอียดว่าเอา ก้านมะพร้าวสด
มันสดเองนี่เดี๋ยวเราไม่ได้ หลายอันมาดู พอไปถึง ไก่เรียกไปเรื่อยๆนี่หว่าไม่เอาวางสดแรง FC เมียก็เลยเลือกอันแห้งมานะ
อ๋อ
โอเคมาพร้อมได้รับชมมาแล้วฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเหมือนกันกดกระดิ่งเออตึงก็ติ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้มีเวลาต่อไปก่อนสวัสดีครับทุย โอเคไปทุกคนพร้อมมาเลยทำกัน
เอาเป็นหมูแดงนะนี่หมูแดง
เอาไป เอานี่ทุกคน
โอ้โหเกลือนมั้ย
เมื่อได้มาแล้วก็จะประมาณนี้ที่เหมือนเดิมเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเหมือนกับว่าน้องอะไร แล้วเราก็จับคู่นะ2 2 2วันนี้นะแล้วก็ต่อมันนี่มันต่อไอ้เลยแหละเดี๋ยวมันคนนี้ต่อเวลา3 ปีนี่มันได้เลยเดี๋ยวพอต่อเสร็จ
วันนั้นเรียกวาว
นี่ทุกคน ดูก1อัน ปีก2 อัน
เฮ้ยไอ้กี้
อะไรอีล่ะ
เพียงรู้เลย
แล้วก็ท้ายมัน2อันนะทุกคน
ตาที่
เอามา โอเคเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกันทุกคนเดี๋ยวมึงจะให้ดูว่าตอนขึ้นรูปแล้วมันจะเป็นยังไงนะ มึงจะไม่มัดให้น้องๆเสียเวลาในการดูในการมัดให้ดูตอนนี้ขึ้นรูปแล้วเลย
และไม่เสียนาฬิกา
เพราะมึงเงี้ยเลยแม็กสวยน้องจะได้ไม่เสียนาฬิกาในการดูเวลา ขณะนี้เวลานาฬิกาตายทุย
พี่เกี้ยวยังไม่มาพี่เกี้ยวยังมา
โอเคทุกคนเนี่ยทุกคนพอเราขึ้นรูปเสร็จเราก็ได้จะประมาณนี้
พี่เกี้ยวมายังมา พี่เกี้ยวยังมา พี่เกี้ยวเป็นดิ
เนี่ย
เอาหน้าเอาเลย
สุดของบังเอียดหัวตุ้ยหนึ่งแล้วก็ความกว้างของอกอัน3ของหัวนะทุกคน1 2 3 แล้วก็ของเอวอ่ะ
วิธีการทำมาดูวิธีการ
1 ของหัวนะทุกคนแล้วก็ท้ายอ่ะเราเอา1ของหัวเหมือนกันเดี๋ยวเงี้ยจะตัดต้นเกมนี้ทุกคน
โอ้ย
มังมาเดี๋ยวเงี้ยจะตัดต้นเกมนี้นะ
ไปเป็นไหนล่ะ
เอาเทียมหัวพอนะ เนี่ยเอาเทียมนี้
ได้
สวยเลย
สั้นเกินนะ
ไม่ตายาววันนี้ก็สวยกันนะ
นี่
เวลามันออกชมพูระชมโคราชเหรอ
แต่ว่ามึงไม่ชอบหรอเลยเนาะพันนี้เดี๋ยวก่อน
ฮักมึงได้ไม่ต้องส่งหัวมาก
เนาะหักดีกว่าเนี่ยเอาเท่าหัวทุกคนท้ายกับหัวเท่ากันนะ
มัน กินอะไร
นี่คือสูตรของบังเอียดนะคือแบบบังเอียดจะไม่วัดนะทุกคนเพราะบังเอียดรู้เรา บังเอียดจะเอาเกมนี้เลยแล้วก็บังเอียดจะตัด เนี่ยทุกคนตัดก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะทุกคน
คือเรา
ตัดก็ตัดเลยนะทุกคนนี่ทุกคนแล้วเวลาตัดอ่ะเราต้องหั่นมีดเข้าตัวเองนะเผื่อได้บาดสักบาทแล้ว
นี่ก็ตื้อช่วยแล้วนี่
รีบบังเอียด
บวนแล้วนี่
มาแล้ว
นี่ทุกคนเห็นไหม มาทุกคนเดี๋ยวบังเอียดจะมัดรูปไอ้เสร็จเดี๋ยวให้น้องๆดูทีเดียวกันเลยไป
บนเลยนอนเดี๋ยว บนเลยนอนโอ้
เอาทุกคนแล้วเองสวยหนัดว่าบังเอียดตัวนี้ โอ้โหจุฬาสุดบังเอียดทุกคนสวยหนัดเดี๋ยวบังเอียดจะใส่หัวแล้วก็ติดกระดาษให้น้องๆดูเลย เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จทุกคน
เตะเลย
ทุกทีบังเอียด
ไม่อะหมุกหมอเลยไหม
ให้เลยตอนเสร็จ แล้วมาแหลงทำแรงอย่างนี้นะ
เอามาเลย
อ้าวทุกคน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกหนึ่งตัว นี่คนเดี๋ยวมึงให้ดูนะแป๊บนึง
เสร็จแล้วหลาบังเอียดต้องมาทำอยู่3 วันแล้วไม่เสร็จตี
นี่นะครับตัวนี้เป็นว่าวจุฬาสูตรบังเอียดที่ไม่เหมือนใครทุกคนดูเองไม่เหมือนใครจริงๆแล้วก็โปะสีแดงหมดทั้งตัวเลยแต่ว่าบังเอียดจะให้ชื่อมันว่าว่าวนกเชียนไม่ใช่ว่าวจุฬานะน่าจะขึ้นรวยนะ FC แต่อยากรู้ว่าตัวนี้ขึ้นไม่ขึ้นนะทุกคนตามมาดูช่วงนู้นเหมือนที่บังเอียดบอกกันเลย บังเอียดจะปัก นู้ไว้ให้นะเวลาเพราะว่ามันขึ้นเสร็จมันจะมีคลิปอยู่ตรงนี้น้องก็ไปเลยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องนู้นกันนะ บังเอียดไม่ผ่านที่เห็นจำนวนเดี๋ยวพ้นปีเดี๋ยวต้องทำใหม่ลาว FC ฉะนั้นก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็ลองทำตามมันดูนะครับใครไม่ชอบสูตรนี้ก็ทำให้ท้ายกว้างเลยก็ได้นะมันจะสวยกว่านี้แล้วของบังเอียดจะชอบสูตรนี้เพราะบังเอียดไม่เหมือนใครฉะนั้นคลิปนี้มีก็ตอนไปก่อนชอบกดไลค์แชร์เคลุสไครและพบบังเอียดเซียนว่าว กุลุกลาได้ใหม่ใน EP หน้าสวัสดีนะไปก่อนสวัสดีครับ